ก็หลังจากที่มีการฝากครรภ์กับคุณหมอใช่ไหมคะ ก็จะมีขั้นตอนต่างๆ ตั้งแต่เจาะเลือดอะไร แล้วก็จนมาถึงขั้นตอนที่คุณหมอแนะนำเข้ามาก็คือว่าให้ไปตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรม ซึ่งเมย์ก็เริ่มหาข้อมูลเลยค่ะว่ามันคืออะไรยังไง เราจะต้องไปตรวจกับที่ไหนยังไง หลังจากการค้นข้อมูลนะคะ เมย์ก็ไปเจอกับ HealthSmile HealthSmile เป็นผู้ให้บริการออนไลน์นะคะ ในการตรวจสุขภาพ ซึ่งเมย์ว่า เขาก็มีความคุ้มค่าเนาะสะดวกสบาย บริการก็ดีค่ะ แล้วก็เฉพาะเจาะจงกับแต่ละบุคคลด้วย สะดวกสบายในที่นี้ก็คือเมย์ไม่ต้องฝ่ารถติดไปที่โรงพยาบาลเพื่อนั่งรอคิวอะไร ก็คือมีเจ้าหน้าที่มาให้บริการได้ถึงบ้านเลย มาเก็บผลเลือด แล้วก็ตรงนี้สะดวกมากๆค่ะ